หลงทาง
ถูกต้องครับ
ทางบ้าน
ไม่ใช่
ทอดมัน มันหมู
ไม่ใช่
ทอดทิ้ง
ไม่ใช่
ทางผ่าน
ถูก
เอ้ยผ่านด่าน
ถูก
ด่านตรวจ ตรวจตรา
ผิด
มันเทศ
ถูก
เทศนา
ถูก
นาข้าว
ถูก
ข้าวหอม
ผิด
ตรวจเช็ค
ถูก
เอ้ย shake hand
ถูก
handsome
ถูก
Samyang
ถูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็เอ๊ะกว่าจะมาถึงคำนี้โอ้ย
บอลอยากลองไหม
มันต้องเอาต่อไม่งั้นลงไม่ได้
โอเคข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
ไม่ใช่
ข้าวเจ้า
ถูก
เจ้าที่
ถูก
ที่รัก รัก Samyang ก็ได้
โอ้ยยกหนักเครียดตั้งนาน นี่รางวัลของผู้ชนะ SamyangMEP หม่าล่าจัมปงกลิ่นหม่าล่าแน่นมากร้อนร้อนเผ็ดชาลิ้นแบบฝุดๆ โอ้โหโคตรฟินซอสหม่าล่าโคตรเข้มข้น
โอ้ผมอีกนิดแต่พี่ขอซูดคำหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดคุณแพ้คุณแพ้
โอ้โหกลิ่นมันยั่วหอมเกินขอคำหนึ่งจริงๆ
เอาแต่กติกาก็เป็นกติกาน้องใครอยากลอง SamyangMEP หม่าล่าจัมปงแบบนี้ตอนนี้ที่7-Eleven เหลือแค่20 บาทเท่านั้น
อ่ะงั้นผมแพ้ไม่กินเดี๋ยวผมไปซื้อเองที่เซเว่นก็ได้
ได้พี่เอาเองเนี่ยรีบพุ่งตัวไปที่7-Eleven ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมถึงวันที่ 23 เมษายนนี้เท่านั้นใครเคยลองแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเผ็ดซีดขนาดไหน
ผมไปแล้วนะเดี๋ยวผมไปซื้อต่อที่เซเว่นมีตั้ง3รสชาติ